คุณผู้ชมคะช่วงค่ำที่ผ่านมาจังหวัดสมุทรปราการเผชิญกับน้ำท่วมนะคะซึ่งเป็นวิกฤตหนักเลยค่ะหลายจุดมีฝนตกหนักประกอบกับระยะนี้นะคะคุณผู้ชมประเทศไทยเองก็เป็นช่วงของทะเลหนุนสูงด้วยการระบายน้ำจึงทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการนั้นมีน้ำท่วมขังด้วยนะคะมีรถติดด้วยนะคะมีคนที่ถูกไฟฟ้าดูดด้วยและเช้านี้มีหลายโรงเรียนที่ถูกสั่งปิดด้วยทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็มีการคาดการณ์กันว่าทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลสมุทรปราการยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักนะคะไปจนถึงกลางสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะดูสถานการณ์กันหน่อยนะคะเป็นภาพช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองที่จังหวัดสมุทรปราการหลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกัน3ชั่วโมงกว่าๆฝนก็ทำให้ถนนหลายเส้นเลยนะคะถูกน้ำท่วมขังแบบนี้แล้วก็มีรถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายจำนวนมากโดยเฉพาะถนนศรีนครินทร์ค่ะตั้งแต่แยกศรีเทพาจนถึงแยกการไฟฟ้าระดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรมีรถหลายคันเลยค่ะคุณผู้ชมที่ดับอยู่กลางทางจอดเสียกันอยู่ริมถนนนะคะในขณะที่ถนนเทพารักษ์ค่ะตั้งแต่แยกศรีเทพาจนถึงแยกเทพารักษ์รวมถึงถนนแพรกษาในช่วงซอย 8 จนถึงซอยบ่อดินระยะทางมากกว่า 1 กิโลเมตรระดับน้ำสูงในลักษณะเดียวกัน นอกจากนี้ที่ถนนสุขุมวิทสายเก่าด้านหน้าของ ศาลกลางจังหวัดสมุทรปราการก็มีน้ำท่วมสูงจนทำให้การจราจรนั้นติดขัดเป็นเวลานานค่ะหลายชุมชนในเขตอำเภอบางพลีบางบ่อแล้วก็อำเภอบางเสาและที่บางเสาธงถูกน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนของประชาชนสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยตามสายด่วน 1669 ด้วยแต่ว่ารถพยาบาลก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะคะจนเครื่องยนต์ดับกลางทางเจ้าหน้าที่จึงต้องช่วยกันเข็นรถและประสานรถกระบะยกสูงมา รับผู้ป่วยแทนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะโรงเรียนหลายแห่งเลยที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้ประกาศหยุดเรียนกันเป็นกรณีพิเศษ1วันเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนด้วย ด้านนายวัฒนาสาครซึ่งเป็นป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าปริมาณของน้ำฝนที่วัดได้สูงถึง 70 มิลลิเมตรค่ะซึ่งเกินกว่าระดับวิกฤตที่ 60 มิลลิเมตรประกอบกับช่วงนี้มีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้การระบายน้ำนั้นค่อนข้างล่าช้าด้วยนะคะแม้ว่าจะมีการเร่งเปิดสถานีสูบน้ำทุกแห่งเดินเครื่องกันเต็มกำลังแล้วก็ตามก็มีความคาดหวังนะคะว่าถ้าหากฝนหยุดตกก็อาจจะทำให้การระบายน้ำนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมขังเมื่อวานนี้นะคะยังมีผู้ที่ถูกไฟดูดด้วยบริเวณถนนแพรกษาก็คือนายธนากรนาคสุทินค่ะอายุ 17 ปี อยู่บนฟุตบาทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สภาพร่างกายก็แช่น้ำแล้วก็ถูกไฟฟ้าดูดด้วย ชาวบ้านให้ข้อมูลค่ะว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังเข็นรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำท่วมกลางถนนก่อนจะถูกรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วทำให้เกิดคลื่นซัดค่ะจนรถเนี่ยล้มนะคะและผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ใช้มือในการจับแบเรียร์ปูนที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ก็เลยทำให้ไฟฟ้าดูดทันทีค่ะด้านของเจ้าหน้าที่ก็ไปหลังเกิดเหตุนะคะก็ต้องประสานการไฟฟ้าเข้ามาตัดกระแสไฟก่อนจะเร่งดำเนินการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะคิดเป็น70% ถึง 80% ของพื้นที่ประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนสูงจึงทำให้สมุทรปราการน้ำท่วมหนักที่สุดในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะบริเวณจังหวัดนครนายกและตราด คาดการณ์ว่ายังเสี่ยงน้ำสูงน้ำหลากนะคะมาจาก2ปัจจัยด้วยกันก็คือทั้งเรื่องของร่องฝนที่อยู่บริเวณภาคกลางและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้โดยในวันนี้จนถึงวันที่ 11 กันยายนนี้ ร่องฝนจะขยับขึ้นทางภาคเหนืออีสานเหนือตอนบนก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับเรื่องของฝนตกหนักด้วยค่ะ